ถ้านั่งเช็คกำลังแขน เช็คกำลังแขน เช็คกำลังแขนกดขวาเพื่อนไม่มีแรง กดซ้ายเพื่อนไม่มีแรง เสร็จแล้วให้เพื่อนเอาแขนวางลงไว้ เสร็จแล้วเอาขาขวาขึ้นมา ขาขวาขึ้นมาก่อนนะมือขวาจับศีรษะของเพื่อนก้มลง เราจะจับแนวฐานกะโหลก เฉียง 45 องศาให้เป็นแบบนี้ก่อนให้ก้มแบบนี้นะมือซ้ายล็อกปลายคางเป็นสามเหลี่ยม แบบนี้นะ ให้ศีรษะเพื่อนอยู่ที่อกของเราแบบนี้เหมือนโอเพื่อนนะยืดก่อนยืด ยืดช้าๆยืด ยืดเสร็จแล้วให้พอถึงจุดตึงแล้วก็สะบัดขึ้น เสร็จแล้ว มือขาซ้ายตั้งเข่าขึ้นมา มือซ้ายจับฐานกะโหลกของเพื่อนก้มลง บิด 45 องศา ใช้แขนด้านขวาล็อกปลายคางของเพื่อนเอาศีรษะเพื่อนแนบกับอกเรา ยืดช้าๆให้ถึงจุดตึง ยืดช้าๆให้ถึงจุดตึง ยืดให้ถึงจุดตึงแล้วยกสะบัด เสร็จแล้วเป็นท่าบาร์เบอร์ ท่านี้เราไม่ต้องแรงเพราะเราสะบัดท่าแรกไปแล้วเนาะ มือขวา จับแนว ใบหูด้านบน มือซ้ายจับปลายคาง เฉียง 45 องศาสะบัดเบาๆนะ เพราะว่าท่าแรกเราสะบัดเพื่อนไปแล้วท่านี้เบาๆแบบนี้นะบิดยืดให้ตึง พอถึงจุดตึงแล้วก็สะบัดปุ๊บ ให้เพื่อนนั่งหลังตรงท่าต่อไปเป็นท่าใส่หัวไป มือซ้ายนิ้วโป้งจะอยู่ที่ทีหนึ่งปลายนิ้วจะอยู่บนไหปลาร้านะ มือขวาจะอยู่ตำแหน่งทัดดอกไม้นะ ยืดยืดให้ถึงจุดตึงแล้วเราก็ คลักไปพร้อมกันแบบนี้นะ1 2 3ปึ๊บ ทีนี้มือขวานิ้วโป้งวางไว้ที่ทีหนึ่งปลายนิ้ววางไว้บนไหปลาร้ามือซ้ายวางไว้ตรงจุดทัดดอกไม้ยืด ยืดให้ถึงจุดตึงแล้วเราก็ป๊อกพร้อมกัน นิดเดียว เสร็จแล้วยืนขึ้นนะ เอาแขนของเพื่อนขึ้นมา หันขา ด้านหน้าแข้งด้านไม่ใช่หน้าแข้งนะเขาเรียกว่าอะไร ด้านข้างขาใส่หลังของเพื่อนด้านใดด้านหนึ่ง มือจับเลยข้อมือนะจ๊ะที่รักจับเลยข้อมือขึ้นมาถ้าจับบนข้อเป็นไงข้อจะหลุดเพราะฉะนั้นตำแหน่งคือใต้ข้อมือ จับยืด ขาซ้ายไปด้านหลังยาวๆจะได้ยืดได้เยอะๆอีกทีนึง ถ้าเราเป็นคนตัวเล็กคนไข้เป็นคนตัวใหญ่ให้เราให้คนไข้ประสานมือมือขวาสอดเข้าไปมือซ้ายประสานมือตัวเองแล้วยืดขึ้นมา แล้วยืดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ท่าต่อไปเป็นท่าเป็ด ท่าเป็ดพระอาจารย์จับผิดไว้ได้แล้วนะจับข้อมือแบบนี้นะ แบบนี้ค่ะตำแหน่งของเขาจะอยู่อกแขนของเราเห็นไหมคะ แนบหัวไหล่เพื่อนแบบนี้นะ แนบตรงสะบักเพื่อนแบบนี้ ปลายเท้าชิดเข้าหากัน ลงไปเอามือดันเพื่อนออกไปด้านนอกเห็นไหม ท่ามันจะอยู่แบบนี้ แล้วให้เพื่อนเอ็นมาดึงข้อมือ1 2หุ่นของหนูคืออ่อนมากตัวอ่อนมาก อีกทีนึงนะคะ ดึงแขนกระตุกเข้าหาตัว <laughs> ดึงแขนกระตุกเข้าหาตัว ส้นเท้าไม่เปิดเอาใหม่ส้นเท้าไม่เปิด แบบนี้ วางลงแบบนี้ แล้วก็ดึงเข้าหาตัว1 2 3จะได้3 ถึง 4แล้วแต่หลังเนาะ ไม่เขาจะก๊อกตลอดไม่ได้ <laughs> เพื่อนจะก๊อกตลอดไม่ได้อะ เอามือประสานที่ท้ายทอย ท่านี้ถ้าคนไข้ตัวใหญ่เราตัวเล็กเราอย่าทำเพราะว่า มันจะเจ็บหลัง แต่เนี้ยคนไข้ตัวเล็กทำได้ ถ้าเป็นผู้ชายเขาก็จะยกแบบนี้ แบบนี้เนาะแบบนี้ตัวเขาใหญ่นะเขาก็จะยกขึ้นแต่เราตัวเล็กเราก็เอาเข่าขึ้นมา แบบนี้ จับล็อก เป็น เราจะไม่ดึงตรงนั้นจะจับล็อกตรงมือที่เขาประสานไว้ เอาศอกหนีบจักแร้ด้วยนะ เสร็จแล้วยืดก่อนยืด
มือประกบกันมือประกบกัน
ยืดเสร็จแล้วก็ ดึงขึ้นแบบนี้นะค่อยๆเอาลง
ไม่ไหว
ต่อไป ให้เพื่อนเอาขายื่นไปด้านหน้า ท่านี้ก็สำคัญไปตามสเต็ปเพราะเราจะไม่หักแขนเพื่อนแต่เราจะยกกระตุกเหมือนคันโยกโอเคไหม เอามือประสานท้ายทอย ให้เพื่อนนอนลงหาตัวเรา ขาด้านซ้ายเอาลง หัวเข่าเรา จะอยู่ด้านใดด้านหนึ่งของหลังนะ อยู่ประมาณ T4 T4 หรือ T5 เห็นไหมคะว่าเราจะแนบเลยนะ มือสอดเข้าไป ใต้ราวนม นี่นะ หายใจเข้า หายใจออกให้หมด หายใจเข้า หายใจออกให้หมด แบบนี้นะ ทีนี้ท่าต่อไป เป็นท่าหงเฟยหง ให้เพื่อนนั่งขัดสมาธิ เอามือซ้ายของเพื่อนจับไหล่ขวา ให้ทำท่านี้ก่อน เอาขาซ้ายไปไว้ด้านหน้าขาซ้ายล็อกขาเพื่อนไว้ด้านหน้า มือขวาสอดเข้าไปใต้จักแร้จับใต้ข้อมือเอาไว้ มือซ้ายผลักเพื่อนออกไปแบบนี้ให้มีช่องว่าง แล้วหมุนไปทางด้านขวาหนึ่งช้าๆ สอง สาม รอบที่สามเราจะเหวี่ยงเยอะนิดนึง ต่อไปเอามือขวาวางไว้ที่ไหล่ซ้ายนะ ทีนี้เราลงบ้าง ท่านี้เราลงบ้าง ยืนอยู่ข้างล่าง ทำด้านขวายืนอยู่ข้างล่างนะ ขาขวา ทับขาของเพื่อนเอาไว้ มือซ้ายสอดเข้าไปใต้จักแร้จับมืออีกข้างหนึ่ง มือขวาผลักไหล่ของเพื่อนออกไปให้มีช่องว่าง แล้วหมุนการล็อกเราจะตะแคงขา ทำแบบนี้มันไม่ได้เนาะเราจะตะแคงขาเท้าของเราคว่ำลงนะ ยืดแต่ แน่ แน่แน่แน่ แน่ แน่ ผิดแล้วพี่ที่รักหมุนซ้ายที่รักที่รักให้หมุนซ้าย <laughs> หมุนซ้ายช้าช้า ช้าช้า ไป แต่ แน่ แน่แน่แน่ ไป ใครเสร็จแล้วให้เพื่อน เอื้อโน้มตัวไปข้างหน้าแขนตึงๆตบหลัง หายเพียง บอกเพื่อนว่าคุณทำได้ ขอบคุณค่ะคุณทำได้
เบรกสัก10 นาที
พักเบรก10 นาทีแล้วมาเจอกันนะคะคุณทำได้